ครับอ่ะมาดูเรื่องของภูมิทัศน์ของจังหวัดพิษณุโลกบ้างหลายๆคนถ้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยอาจจะได้ยินข่าวนะครับว่ามีไฟไหม้
ค่ะ
สายสื่อสารอยู่เป็นประจำ
ใช่แล้ว
เหตุเกิดจากเอาพูดตรงๆเถอะความรุงรังความไม่เป็นระเบียบการจัดระเบียบจึงเป็นความสำคัญ
อันนี้เป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยนะได้มีการจัดสายสื่อสารในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ท่านรณชัยจิตวิเศษนะคะ ท่านก็เป็นประธานในการเปิดโครงการตรวจสอบปรับปรุง แล้วก็จำหน่ายสายสื่อสารป้องกันอัคคีภัยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่สวนกลางเมืองเทศบาลนครพิษณุโลกนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านก็ไปเป็นประธานในการเปิดโครงการตรวจสอบปรับปรุงระบบจำหน่ายและสายสื่อสารป้องกันอัคคีภัยในพื้นที่ของอำเภอเมืองพิษณุโลก โดยมีนายประเสริฐใจเจริญทรัพย์ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกนะคะ รวมถึงผู้อำนวยการสำนักงานกสทชเขตสามสิบสามพิษณุโลกดร.เปรมฤดีชามพูนทนายกเทศมนตรีนครนครพิษณุโลกนะคะ ก็มีการร่วมเปิดโครงการนี้ตามข้อสั่งการของท่าน ของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกให้มีการให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไปดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารแล้วก็อุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและมีความปลอดภัยค่ะไม่งั้นเกิดไฟไหม้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวคุณ
เป็นประจำอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับปฏิเสธไม่ได้แต่การปรับปรุงนั้นจะมีแต่คำเขาเรียกว่าชมเชยและสรรเสริญเพราะท่านผู้ชมดูนะนี่คือถนนใจกลางเมืองพิษณุโลกการจัดระเบียบสายสื่อสารเนี่ยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบปรับปรุงระบบจำหน่ายระบบจำหน่ายเนี่ยความหมายคือไม่ได้ขายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จำหน่ายนี่คือระบบการส่งสายส่งนั่นเองนะครับและสายสื่อสารโทรคมนาคมแน่นอนอย่างที่คุณศศิพิมลเรียนได้ทราบประเด็นแรกๆเลยคือเรื่องของอัคคีภัย
ใช่
สายรุงรังเช่นนี้ไปอยู่หน้าบ้านใครๆเขาก็กลัวดังนั้นการปรับภูมิทัศน์ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสร้างทัศนียภาพที่สวยงามแก่ใจกลางเมืองพิษณุโลกก็จะมีกิจกรรมตรวจสอบบำรุงรักษาจำหน่ายไฟฟ้าระบบนะครับจัดระเบียบสื่อสารโดยเริ่มโครงการบริเวณถนนเอกาทศรสถึงตั้งแต่แยกประตูผีแยกบ้านแขกอำเภอเมืองพิษณุโลก ระยะทางทั้งหมดหนึ่งกิโลเมตรอ่ะเดี๋ยว
แต่ดิฉันทึ่งมากนะ
ฮะ
<chuckles>
เดี๋ยวผมอธิบายก่อนอธิบายก่อนว่าหนึ่งกิโลเมตรเดี๋ยวหลายคนท่านผู้ชมจะบอกว่าทำแค่นี้
อืม
ท่านผู้ชมทำความเข้าใจสักนิดนะครับสายสื่อสารเนี่ยกับระบบจำหน่ายระบบสื่อสารเนี่ยระบบสายไฟฟ้ากับสายสื่อสารจะอยู่คนละชั้นกัน
ค่ะ
แต่ปัญหาคือระบบสื่อสารเองจะมีไฟ โวลต์ต่ำเลี้ยงสายระบบสื่อสารเพื่อไม่สัญญาณ
ค่ะ
ตกลงหรือว่าสัญญาณนั้นอ่อนลง
อืม
ในตัวขดทั้งหลายเนี่ยเมื่อขดกันมากๆเข้ามันก็จะเกิดความร้อนยิ่งบวกเข้าไปคือมีจำพวกนกหนูแมลงไปสร้างรังแล้วแม่เชื้อเพลิงอย่างดี
ใช่ จริงคุณนะคะ แล้วที่ดิฉันบอกว่าดิฉันทึ่งมาก ทึ่งอะไรรู้ไหม
กับ
เวลาที่เอ่อสมมุติว่ามีสายเคเบิลของบริษัทหนึ่งเนี่ย
อ่า
อ่าเกิดการเสียหายหรือว่ามีการมีปัญหาเนี่ยเขารู้ได้ไงว่าสายนั้นเป็นสายเขาอะคุณ
เขาเช็คจากต้นสายปลายสายครับมันมีค่าของมันอยู่
โอ้แต่ดิฉันว่าแบบเก่งน้องคือแบบขดกันขนาดนั้นแล้วยังจะสามารถรู้ได้อีกอะ
เออ แต่แต่ความหมายของผมที่เก่งเนาะก็คือว่าขดกันได้ขนาดนี้ใช้งานได้เนาะเก่งเนาะนะครับ
<chuckles>